และกรรมาธิการความมั่นคงแห่งสภาผู้แทนราษฎรก็ตัดสินใจนะครับบรรจุระเบียบวาระปัญหาบุกรุกที่ดินราชพัสดุที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับหลังจากที่ได้รับฟังข้อมูลจากกลุ่มผู้เข้าทำประโยชน์ในที่ราชพัสดุโดยระหว่างลงพื้นที่ศูนย์พักพิงผู้หนีภัยสงครามบ้านน้ำหินก็ยังได้ข้อมูลนะครับที่ระบุถึงกลุ่มนายทุนไปจ้างวานผู้อพยพให้ไปแผ้วถางพื้นที่ป่าติดตามรายละเอียดจากคุณสถาพรพงศ์วิวัฒน์พัฒนาครับ
เอ๊ะตอนนี้ผม จะอธิบายแน่นอนไม่ได้ว่าก็อาจจะมีบ้างที่เราเล่าออกไปนะครับโดยไม่รู้โดยคณะกรรมการก็ไม่รู้หรือว่าทางเจ้าที่ ควบคุมอสก็อาจจะไม่เพราะว่าแอบออกไป ครับ
การควบคุมเข้มงวดไหม
คือ เดี๋ยว
เอาเข้มงวดครับเขาจับได้
มัน เวลาส่วนใหญ่ที่ออกไปบางส่วนนี่มีใครจ้างไปไหม คนที่ออก
ก็อาจจะมีเจ้าของไร่ต่างๆนะครับจะมี
ถ้อยคำยอมรับถึงขบวนการจ้างวานผู้อพยพในศูนย์พักพิงบ้านถ้ำหินอำเภอสวนผึ้ง
ส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งแต่ว่า พี่น้องก็มีแต่ว่ามีโอกาสก็
ที่หนึ่งในผู้อพยพบอกกับนายเจะอามิงโตตาหยงประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรระหว่างกรรมาธิการลงพื้นที่ตรวจสอบประเด็นด้านความมั่นคงภายในศูนย์พักพิงถือเป็นปากคำล่าสุดที่ตอกย้ำถึงข้อมูลก่อนหน้านี้เกี่ยวกับรูปแบบการบุกรุกของกลุ่มนายทุนให้ผู้อพยพออกไปแผ้วถางที่ราชพัสดุในหุบกระท้อนพื้นที่โดยรอบศูนย์พักพิง ก่อนลงพื้นที่กลุ่มผู้ทำประโยชน์ปลูกยางพาราและปาล์มน้ำมันในที่ราชพัสดุนำโดยนายสกลคุณาพิทักษ์กำนันตำบลสวนผึ้งเขายื่นข้อเรียกร้องต่อกรรมาธิการให้เจ้าหน้าที่ระงับการตรวจสอบการออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่หลังคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีมติให้ตรวจสอบ เรียกร้องให้ยกเลิกเขตหวงห้ามที่ดินให้จัดเก็บภาษีบำรุงท้องที่โดยอบต.
เขตของจังหวัดกาญจนบุรี
ตามปกติ หลังฝ่ายปกครองสั่งให้ยุติการจัดเก็บเพราะเอกสารการจ่ายภาษีถูกนำไปใช้ในการซื้อขายที่ดินผิดกฎหมาย
ครับที่อำเภอก็
และหากต้องพิสูจน์สิทธิ์กลุ่มนี้ขอให้ใช้บรรทัดฐานจากการสำรวจพื้นที่กายภาพปี 2538
คนที่เข้าไปในที่ว่าบอกว่าบุกรุกทำลายป่าตรงนั้นส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องทางใต้นะครับพี่น้องทางใต้เมื่อเขาบอกว่าทำได้เลยมีแรงแค่ไหนทำได้เลยคือวัฒนธรรมนะครับต้องดูว่าพี่น้องชาวใต้เนี่ยปลูกยางบนเขาทั้งหมดนะครับเมื่อบอกทำได้เลยก็เลยทำเขาขึ้นไป นะครับทำบุกรุกไปที่เขาเมื่อบุกรุกเขาไปแล้ว เมื่อปีที่แล้ววันดีคืนดีมีไฟไหม้ขึ้นมาอีกทางราชการก็โทษว่าชาวสวนยางเผาป่าเพื่อเอาที่นะครับตรงนี้เป็นการ มองข้างเดียวนะครับ
กรมการทหารช่างเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการเช่นกันโดยยืนยันตรวจสอบพื้นที่ถูกบุกรุกเฉพาะกลุ่มนายทุนเท่านั้นไม่กระทบกับประชาชนที่ทำกินตามปกติ
การวัดค่าจากดาวเทียมเมื่อปีที่แล้ว ยอดเขาบางส่วนหายไปประมาณ20 เซนนี่คือจุดที่ค่อนข้างจะลำบากสำหรับการดูแลเพราะฉะนั้นไอ้พื้นที่ที่ ที่ถูกบุกรุกไปจะต้องมีการฟื้นฟูนะครับเมื่อวันอังคารก็ได้ไปชี้แจงต่อท่านคณะกรรมาธิการ คณะกรรมาธิการก็ให้กระทรวง ทรัพย์เร่งรัดตรงนี้ครับเพราะนั้นที่เรียนให้ทราบ ก็ยืนยันว่าเราจะรักษาพื้นดินให้มากที่สุด ส่วนพื้นที่ราบขอให้ท่านสบายใจได้ว่าเราจะไม่ไปแตะต้องเขาเลยครับเขาจะอยู่อย่างปกติทุกประการ
หลังรับฟังข้อเสนอของทั้งสองฝ่ายกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐจะเชิญทั้งสองฝ่ายมาชี้แจงต่อกรรมาธิการในวันที่ 21 กันยายนนี้ สถาพร พงษ์พิพัฒน์วัฒนาทีวีไทยรายงาน
ชาวบ้านที่